สวัสดีครับต้อนรับสู่เพชรพันปลาฟาร์มนะครับ มาดูนะครับปลานิลหมัน20,000ตัวนะครับ เลี้ยงในบ่อประมาณ3 ไร่นะครับ เนื้อที่น้ำประมาณ3 ไร่นะครับที่นี่ กินเก่งอะไรครับตัวใหญ่เสมอกันแล้วนะครับตอนนี้ไซส์ประมาณ3ตัวโลแล้วนะครับ
เฮ้ยมันโตเร็วขนาดนั้นวะ
3ตัวโล4ตัวโลนะครับ มีหลายไซส์นะครับ
10 ตัวโลก็มี บางตัวมัน
ก็ฝากไปถึงทุกท่านด้วยที่มีความสนใจอยากเลี้ยงปลานิลหมันนะครับน้ำก่อยน้ำจืดเลี้ยงได้ทั้งหมดนะครับ ยินดีเลยต้อนรับเลยนะครับเป็นปลาของ CP นะครับเป็นปลาของ CP แท้เป็นหมันแท้ 100% นะครับการันตีโดย CP นะครับ แต่เพชรมาอนุบาลนะครับให้เป็นปลาไซส์2นิ้ว3นิ้ว4นิ้วนะครับแล้วแต่ว่าลูกค้าชอบแบบไหนนิยมยังไงนะครับเราก็ยินดี ให้บริการอยู่แล้วนะครับกับเพชรพันปลาฟาร์มนะครับอยู่สมุทรสงครามนะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ติดต่อสอบถามกันได้นะครับท่านใดที่ เริ่มต้นนะครับก็พูดคุยกันก่อนที่จะเลี้ยงนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้สำหรับเพชรพันปลาฟาร์มนะครับ ฝากหมายเลขโทรศัพท์ครับ 083-667-3525 นะครับขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ